สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติ มี2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกข่าวดีในรายการอีกหนึ่งรายการ แม่ๆทางหน้าจอรอชมได้เลยนะครับ น้องไรอัลจะมาในรายการร้องข้ามกำแพง ในวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายนนี้ เวลา 20:05 น.ทาง Workpoint และข่าวที่2ถึงคิวฮอตของลูกชายแห่งชาติ ในวันที่ 13 กันยายน 2568 น้องไรอัลมีคิวขึ้นเวทีควบ 2 งานในวันเดียวกัน งานแรกคอนเสิร์ตการกุศลดาวจรัสฟ้า ณ ห้องออดิทอเรียมฟินิกซ์ประตูน้ำ น้องจะขึ้นเวทีเวลาประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป และงานที่2เจ๊พาชิม ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรี จังหวัดสระบุรี น้องจะขึ้นเวทีเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป แม่แม่ FC แฟนคลับทั้งสองงานนี้กำลังใจสำคัญเสมอ ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับ